สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หรือจะด่าผิดคนงานนี้อาจมีหักมุม ลือสาวคนใหม่ตูมตาม ยุทธนาไม่ใช่ลูกน้ำ ทิดาลัดแต่เป็นเธอคนนี้ จับตาดูด่วนๆ งานนี้ชาวเน็ตจะมีเงิบหรือด่าผิดคนหรือเปล่าสำหรับความรักของนักร้องและดาราหนุ่มตูมตาม ยุทธนาเบื้องกลาง หรือตูมตาม เดอะสตาร์กับดาราสาวญิ๋งญิ๋ง ศรุชาเพชรโรจน์ดราม่ามือที่สามและคบซ้อนกับดาราสาวชาวลาวลูกน้ำ ทิดาลัดวงศิริก่อนตูมตามจะออกมายืนยันเป็นเพียงพี่น้องกับลูกน้ำเท่านั้นและขอโทษฝ่ายหญิงที่ทำให้เดือดร้อนก่อนมีภาพหลุดของตูมตามกับลูกน้ำที่เป็นภาพเซลฟี่แนบชิดโดยตูมตามทั้งหอมและจูบลูกน้ำทำเอาชาวเน็ตเดือดเป็นไฟเพราะหลักฐานที่หลุดออกมานั้นสวนทางกับคำพูดของตูมตามสุดๆแต่ล่าสุดที่นี่ ดอท คอม ได้รู้มาว่างานนี้เหมือนมีคดีพลิกเมื่อมีชาวเน็ตอีกพวกที่ออกมาจับโป๊ะตูมตามกับดาราสาวอีกคนนับตัง นันท์ณภัสและดิษริจิรเดชกับภาพที่ทั้งคู่ลงรูปทำอาหารเหมือนกันและในมุมที่คล้ายกันสุดๆเอาเป็นว่าตูมตามกับนับตังจะมีอะไรเกินเลยกันอย่างที่เขาว่ามาหรือไม่คงต้องรอฟังความจริงจากปากตูมตามกันอีกทีนะคะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ